ในกรณีที่เราครับ ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ หรือว่าเสียบกุญแจไว้ครับ แล้วรถของเราหายครับประกันเขาเคลมไหมครับ ในส่วนของประกันสูญหายรถสูญหายแบบนี้ครับ จะมีประกันประเภทหนึ่งประเภทสองพิเศษ แล้วก็ประเภทสองครับที่คุ้มครองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอะครับ เสียบกุญแจไว้หรือลืมกุญแจไว้ในรถแล้วรถเราหายครับ ขึ้นอยู่กับรถครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ แม้ว่าคุณจะทำประกันประเภทหนึ่งหรือว่าเราซื้อเพิ่มในส่วนของประกันมอเตอร์ไซค์หายครับ แต่ในกรณีที่เราครับเสียบกุญแจคาไว้ครับ หรือลืมกุญแจไว้ในรถแบบนี้ครับ เขาจะไม่คุ้มครอง ในส่วนของรถยนต์ครับ เบื้องต้นปฏิเสธก่อนครับ เพราะว่าถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับ วงเล็บว่าอย่างร้ายแรง แต่ถ้าเราครับ ไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราฟ้องสู้คดีครับ แล้วศาลระบุว่าเป็นแค่ความประมาทเลินเล่อ ถึงประกันถึงจะให้ความคุ้มครองครับ อย่างไรก็ดีครับ โอกาสแบบนี้ครับ มันเกิดขึ้นบ่อยๆ กับรถรุ่นใหม่ๆ ที่ไม่มีกุญแจเสียบครับ แล้วก็มีโอกาสที่เราครับจะลืมกุญแจไว้ในรถครับ อย่างไรครับ พยายามครับใช้รถอะครับ ติดตัวไว้ตลอดครับ เพื่อจะได้ไม่ลืมกุญแจไว้ในรถครับ จะได้ไม่มีปัญหาครับ มีโอกาสที่รถของเราครับจะสูญหายไปครับ มีข้อสงสัย